ผู้ประกอบการรายแรกของวันนี้เป็นผู้ชายที่รักการทำอาหารและพัฒนาตัวเองมาเป็นเจ้าของธุรกิจ
ผมทำร้านอาหารมาก่อนครับ ค้นหาตัวเองอยู่เยอะมาก สุดท้ายก็มาจบด้วยธุรกิจซอสนะครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมสัจจาวสุวัฒน์นะครับผมปัจจุบันอายุ สามสิบ ปีนะครับผมเป็นเจ้าของแบรนด์หมีปรุงครับ หมีปรุงเกิดในยุคโควิดเลยครับ ผมทำร้านอาหารมาเจอโควิดต้องปิดร้าน ก็เลยคิดหาทางออกลองขายอาหารออนไลน์ สิ่งที่นึกได้ตอนนั้นคือเมนูผัดกะเพราครับ เราขายในแอปออนไลน์ ซึ่งยอดขายเราดีมาก เดือนหนึ่งห้าแสนขึ้นครับผม จุดขายเราคือเราใช้ซอสเพื่อที่จะมาแก้ปัญหาเรื่องรสชาติครับ ใครทำก็ต้องเหมือนกัน เราก็เลยทำซอสตัวนี้ครับ ให้ลองโพสต์ขายตาม Facebook ก็ขายขึ้นมาเรื่อยๆ จนยอดโตขึ้น อวนไม่ทัน โชคดีครับ ได้โรงงานมาช่วยทำเป็น โอ อี เอ็ม ที่มาตรฐานเกรดมี อย.ส่งออกได้ครับผม ลูกค้าเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือร้านอาหารทั้งหมดครับ ข้อดีคือการซื้อซ้ำ อัตราการซื้อซ้ำประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยอดขายณตอนนี้คือเดือนละ สิบ ตัน ประมาณ หนึ่งหมื่น กิโลครับผม จนถึงวันนี้ครบ สอง ปี เราส่งมอบอาชีพให้คนไทยตอนนี้นับร้อยคนครับ คือเราขายแค่ซอส แต่เราให้เครื่องมือครับ รูปภาพต่างๆ ป้ายเป้ย เราให้หมดฟรีครับผม จนเป็นที่มาว่าใครเจอหมีปรุงคนนั้นมีอาชีพครับผม ปัญหาเดียวที่ผมเจอคือตอนนี้คือขายไม่ทันครับ ตอนนี้ผมเข้ามานะครับ ผมขอทุน shark นะครับผม ห้าล้านบาท แลกกับหุ้นส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผม เพราะว่าสินค้าผมครับเคยเจอปัญหาที่ว่าขาดตลาดแค่วันเดียว <laughs> ลูกค้าก็โทรมาด่าแล้วครับ เพราะว่าเขาต้องเอาซอสเราไปผัดขายทุกวัน ถ้าของขาดหนึ่งวัน ทุกคนจะไม่ได้ขายของเลยครับ อยากได้ทุนส่วนหนึ่งครับผม ไปสต็อกสินค้าให้มากพอ
เอ่อคำถามแรกในในตลาดเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเปรียบเทียบหรือว่าร้านอาหารเคยใช้ใช้แทนเราได้อะไรอย่างนี้มีไหมครับ
โอเคครับไม่มีครับตอนนี้
ไม่มีนะฮะตอนนี้
ถึงจะมีก็อาจจะเป็นลูกค้าที่ช่วงที่ผมขาดขาดของขาดครับ แอบไปใช้ <laughs> ที่อื่นบ้าง
โอเค
สุดท้ายแล้วก็ยังยังมีกลับมาว่า เพราะว่าเราสต็อกของเยอะที่สุดแล้ว เราเราขายเดือนมันสิบตันนะครับ ตอนนี้ผมกลัวว่าถ้าเราขาดของบ่อยๆครับ ลูกค้าอาจจะมีการเปลี่ยนใจ
เปลี่ยนโอเคขายเป็นกิโลถูกไหม
กิโลครับผม
ต่อกิต่อกิโลราคาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยหกสิบเก้าครับ ผัดได้สามสิบห้าจาน ใช่ครับ
โอเค
เดือนหนึ่งกำไรเท่าไหร่นะครับ
ห้าแสนขึ้นครับผม
ปีหนึ่งก็หกล้าน
ร้อยหกสิบเก้า
ใช่แต่ว่าสิบตันเนี่ยจะเป็นช่วงพีค
อ่าอ่า
คือแบบถ้าทำการตลาดออนไลน์แบบว่ามีคนมารีวิวหรือว่าอะไรก็แต่ยอดเราจะพุ่งแต่ผมมันจะเบรกๆไว้เพราะว่าถ้ายอดพุ่งเมื่อไหร่ครับลูกค้าเก่าเราจะไม่มีของใช้ครับ
แล้วแล้วตอนนี้โรงงานเนี้ย cap คือกำลังการผลิตอยู่เท่าไหร่
โอ้เยอะมากครับ หลักๆโรงงานนี้ครับผมส่งออกอย่างเดียวครับ
คือพูดง่ายๆผลิตได้เยอะกว่านี้ใช่ไหม
เยอะกว่านี้เยอะครับผมใช่ครับ
แต่ที่ขาดเพราะเราขาดเงินทุนหรือว่ายังไงขาดเงินทุน
ถูกต้องครับพี่ครับใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณให้หมดหนี้ไปแล้วก็ให้เขาขายของอย่างเดียวถูกไหมคะ
อ๋อ
ใช่ครับคอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์คือซื้อซอสเราร้อยหกสิบเก้าผมมีลิงก์ให้คุณไปโหลดรูปภาพเมนูสวยๆรูปภาพหน้าปกแอปต่างๆ
ซื้อซอสกับเรา อ่า
Grab ไลน์แมนเราให้เขาไปโหลดฟรีในลิงก์เราเลยครับจะเป็นธงญี่ปุ่นนะครับ
แล้วเขาได้หม้อกระทะอะไรนี่ด้วยไหม
อันนี้ได้ครับผมมีครับผมให้ใช่
เออคุณคุณให้เขาในเซ็ตนี้เท่าไหร่
อ่าเซตนี้ซื้อซอสผมหนึ่งลังก็คือสิบสองถุงเราจะมีโปรโมชั่นตัวนี้แถมให้ลูกค้าครับผม
กำไรของหนึ่งลังกับต้นทุนค่าหม้อไหกระทะอุปกรณ์เนี่ย คุณคุ้มไหม
จริงๆครั้งแรกก็คุ้มแล้วครับแต่ผมมองอย่างนี้ครับ หนึ่งลังแต่ร้านผมตัวอย่างร้านที่ขายดีที่สุดใช้เดือนละสี่สิบลังครับแล้วเรามีอย่างเงี้ยเยอะเหมือนกันครับแต่เขาใช้ทีเดือนหนึ่งสี่ลังห้าลังสิบลังครับ
ตอนนี้คุณมีร้านประมาณกี่ร้านครับที่ซื้อประจำทุกเดือน
ที่ประจำประมาณหนึ่งพันคนครับ
ประมาณ หนึ่งพัน คนต่อเดือนเหรอฮะ
ต่อเดือนครับ
คุณจะเอาห้าล้านไปทำอะไรบ้างครับ
หนึ่งครับผม ผมจะสต็อกสินค้าเพิ่มแล้วก็แพคเกจจิ้ง จะเปลี่ยนเป็นแบบพิมพ์ ก็เลยพยายามสร้างแบรนด์สร้างเนี่ย เอี้ยมอะไรก็ให้เขารู้ว่าเราอะอยู่เขานานแน่ๆครับผม
ถ้าฟังไม่ผิดเนี่ยเหมือนกับหนึ่งถุงเนี่ยกำไรอยู่ประมาณเกือบเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นผมถามใหม่จะทำยังไงถ้าได้ได้ไปห้าล้านเนี่ยสามารถทำให้จากเดือนหนึ่งเดือนละสิบตันใช่ปะ
ครับ
เดือนละหมื่นกิโลเนี่ยเป็นเดือนละสองหมื่นกิโลได้ไหม
อันดับแรกครับผมคือผมอะถ้าออกสื่อเมื่อไหร่ยอดขายจะโตเป็นเท่าทุกครั้งครับเพราะฉะนั้นเราจะมีว่าเงินทุนก้อนนี้ไปทำการตลาดออนไลน์ส่วนหนึ่งอ่าครับแล้วก็ยิง ad ของตัวเองส่วนหนึ่งครับผมแล้วก็ทำโปรโมชั่นกับลูกค้าจริงๆแพลตฟอร์มผมครับมันมี affiliate ฝังไว้ด้วยให้สำหรับคนที่มาสมัครฟรีครับแล้วก็แชร์ลิงก์เราไป ลูกค้ามาซื้อเราจ่ายค่าคอมให้คุณ
ตอนนี้ซอสทั้งหมดมีกี่ประเภทคะ
ปัจจุบันมีสี่ประเภทครับผัดกะเพราเมนูเราคนไทยผัดไทยหมูกระเทียมเรามีครับผมเรามีซอสผงกะหรี่แต่ตอนนี้เราตัวนี้ตัวเดียวครับลูกค้าเราผัดขายไม่ทันแล้ว วันนี้ครับอยากให้รู้เลยว่าใครทำก็อร่อยวันนี้ผมขอมือ shark ที่ทำกับข้าวไม่เป็นเลยครับ
ใครทำก็อร่อย
ทำกับข้าวไม่เป็นนี่ผมนะทำไม่เป็นแน่ๆ
ไม่เป็นเลยครับจริงๆผมขอชัก
เนี่ย หมูทำให้ผมกินหน่อยดิ
ทำไมคุณไม่ทำให้ผมกินวะ
หิวหิวกะเพรานี่ต้องถามผมกะเพรานี่ต้องถามผม
เอามามาครับผมเลยนะ
ได้ครับเดี๋ยวผม
อ่าครับผมก็
ผมกินทุกวัน
ได้ผม
แต่ผมไม่เคยทำเลยนะเออทอดไข่ยังไม่เป็นเลยนะ
ก็คือให้ดูก่อนว่าใช้แค่นี้จริงๆคุณก็มีอาชีพแล้วหรือเปิดร้าน
โอเค ซื้อซอสมีใบกะเพรามีหมูจบ
อ่า มีข้าวจบเลยครับมีอาชีพเลยผม
แค่นี้เหรอ
อ่าอีกอย่างหนึ่งเคล็ดลับเราครับผมสูตรเราไม่ต้องใช้น้ำมันครับเพราะว่าที่เขาต้องใช้เพราะเขาต้องผัดพริก ผัดพวกนี้ให้สุกก่อนแต่เราคือพริกทุกอย่างครบอยู่ในนี้เลยครับ
ทำมาแล้ว
นั่นแหละ
ได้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 
อันนี้แค่นี้ก็
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เราใส่หมูเลยครับผม
อ่ามามามาเดี๋ยว
เรียบร้อย
ผัดกะเพราที่ของโปรดเลย
อ่าผมจับแล้วอ่าอันนี้เขาเรียกว่า
อ่า
นะฮะ
วิธีการลวนหมูครับ
เดี๋ยวทุกคนต้องชิมคนละคำนะครับ
จากวิธีการลวนหมูครับ
เฮ้ยดูดูดีนะครับดูดีครับ
โอ้ ไม่เป็นจริงๆนะเนี่ย
อ่าแล้วไงฮะ
อันนี้คือหมูไม่ได้ทำอะไรมาเลยถูกไหมมาถึงก็เออ
ใช่ครับ อันนี้สูตรผมคือปกติเนื้อสัตว์หนึ่งขีดใช้สองช้อนโต๊ะอันนี้สองขีดให้สี่ช้อนโต๊ะครับ
สี่ช้อนโต๊ะก็คืออย่างนี้สี่ช้อนใช่ไหม
ครับ ใช่ครับผม ใส่เลยครับ
อ่า
ดีมากมีคนมาช่วยเท
อ่า
แล้วคราวนี้ผัดสักแป๊บหนึ่งให้มันเข้าเนื้อครับผม
แล้วก็ใส่ผัก
ใช่แล้ว
เฮ้ยดูดีเฮ้ยถ้าผมทำได้ก็ร้านอะไรก็คงทำได้แล้วแหละแต่คือคือง่ายมากนะเพราะว่าไม่ต้องใส่เลยเลย
ผมครับ ถูกต้องครับผม โอเคครับผมชิมชิมก่อนครับ ชิมก่อนคุยครับผม
อ่า อ่ามา
แล้วที่ว่าไม่ต้องใช้น้ำมันนี่ในซอสมันมีน้ำมันอยู่เยอะไหมอะคะ
ไม่อ่ากรรมวิธีของโรงงานเขาใช้วิธีการคั่วพริกให้ร้อนแล้วมันจะมีน้ำมันพริกแตกออกมาครับผม
อ่าได้ครับขอบคุณครับ
ถ้าว่าถ้าไม่มีน้ำมันมันก็คือดีดีถูกไหมดีต่อสุขภาพเนอะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
เป็นจุดขายเมื่อก่อนผมตั้งชื่อร้านว่ากะเพราพริกแห้งโบราณไร้น้ำมันครับ
อืม อื้อหือ
อร่อยมาก
มันอยู่ที่คนทำจริงๆนะ
จริงไหมพี่
คือเผ็ดกำลังดีอ่ะ
อืม อร่อยเลย
เฮ้ยผมผมกินมาหลายที่นะผมว่าใช้ได้เลย
ใช้ได้ใช่ไหม
ชื่นชม
อืม
อืม
ชื่นชม
มาผมผมผัดแล้วผม offer ก่อนเลยพวกคุณจะได้เร็ว
นะ
ผม offer ห้าล้านนะครับแต่ว่า ขอหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ผมว่าผมต่อยอดให้คุณได้นะ
คุณอย่ามาแย่งผมสิ
ผมคิดว่าผมไม่แบ่งใครด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมชอบกะเพรามากเลยอะ
ผมเอา ฮะ ถ้ากะเพราเนี่ยถามผม
เออ
ที่ห้าล้านบาท ที่ขอนะครับแต่ว่าอยากจะเอาสัก เมื่อกี้สี่สิบใช่
ที่หมูสี่สิบ
สามห้าแล้วกันนะ
ถ้างั้นเอาห้าล้านที่สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋
อ่
โอ
อ
า
้
นี่มันเข้มข้นมากครับดีลนี้
อยากลงด้วยนะครับแล้วก็ จริงๆอยากต้องขายพี่หมูผมอยากลงกับพี่หมู
เอาเหรอ หมายถึงว่าเท่ากันใช่ไหมเท่ากัน offer เดียวกับผมอ่าผมจำคุณไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะแบ่งคุณหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะคิดอีกทีหนึ่ง
ใช่ offer เดียวกัน เออ offer เดียวกัน
อ่า
ผมว่าห้าล้านสามสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันฮะ
จริงๆผมมีโจทย์อยู่เลยครับ ว่าผมจะไม่ขยับเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ดีลนี้จะจบยังไงชมกันต่อเลยครับ
ผมวางแผนแบรนด์เราไว้เกินห้าสิบปีครับคือเราผมทำตัวนี้คืออาชีพสุดท้ายของของผมแล้วแล้วเราต้องการสุดท้ายคือเรามีโรงงานของตัวเองครับ
อันเนี้ยห้าล้านยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
กิจเอาห้าล้านยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อีกหนึ่ง
ผม
สรุปคุณกฤษยอมตามเขาเลยเหรอ
หนึ่ง
ยังไม่ชิมเลยเนี่ย
shark เต้บอกว่า
ไม่ชิมด้วยดมอย่างเดียว
นะ
แบบ
ไม่ต้องชิมอ่ะฟังพวกคุณอ่ะ
ถ้าเกิดจะใส่ห้าล้านนี่ยอดขายจะเพิ่มขึ้นเป็นกี่เท่านะอีกที
ผมให้ปีนี้หนึ่งเท่าก่อนนะผม
หนึ่งเท่าภายในกี่ปี
ปีนี้เลยครับผม
ถ้างั้นอย่างนี้
จริงๆ
ห้าล้านยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่าคุณกฤษแต่ว่าถ้าสิ้นปีนี้คุณทำยอดขายได้สามล้านอย่างที่ว่าคุณเอาไปอีกห้าแสนถือว่าเป็นโบนัส
ครับ
อ่าสำหรับผมนะห้าล้านยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมผมผมให้ไม่มีโบนัสแต่ว่าสิ่งที่ผมช่วยได้เนี่ยผมช่วยได้เรื่องการตลาดผมช่วยได้เรื่อง
ครับ ครับ
โรงงานผมช่วยได้เรื่องการขายคือจริงๆไอ้ตัวนี้มันสามารถที่เราเอาไปขายได้เยอะนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่มันเป็นช่องทางที่เรา ถนัดอยู่แล้วในเรื่องการขายอะไรพวกนี้ผมช่วยได้ทุกอย่างถ้าคุณอยากจะได้อะไร
ผมว่าเราต้องเน้นออนไลน์ครับเพราะงั้นอ่าเพราะว่าอ่างั้นผมผมเสนอก่อนยังไงก็ผัดมาขนาดนี้แล้วก็ห้าล้านยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันด้วยนะ
อ่าครับผมโอเคครับ ได้ครับ
แล้วก็ ช่วยขายให้พวกออนไลน์ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับผม
ผมด้วยห้าล้านยี่สิบเปอร์เซ็นต์ startup ที่ผมลงทุนไปมีมีที่เขาเขามีร้านอาหารอยู่ในมือประมาณพันร้านค้า
โอ้โหสบายครับ
ใช่ผมมีซัพพลายเออร์เขาเป็นคนขายส่งไอเนี่ยพวกวัตถุดิบอาหารอยู่แล้วมีร้านเป็นพันล้าน
อ่าใครใครมีอะไรพูดให้หมดเลยแล้วเดี๋ยวผมพูดทีเดียวตอนจบ
อย่างงี้ ผมผมรู้จักทั้งสี่ท่านน่ะ
ครับ
ผมลงเนี่ยไม่มีอะไรเลยแต่ได้ทั้งสี่คนเนี่ยผมจะไปขาย
ขอบคุณครับผม
โอ้โห อะไรนะอะไรนะ
เป็น deal maker ให้
<laughs> ผมสนใจตอนนี้ของผมคือช่องทางการจัดจำหน่ายครับผมเพราะตอนนี้อย่างที่บอกหมีปรุงเราขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือออนไลน์อย่างเดียววันนี้ผมอยากจะลองไปหาช่องทาง modern trade เพราะผมมองว่าถ้าเกิดเป็น
แต่ modern trade เนี่ยต้องต้องต้องบอกว่ามันก็มันก็มีความเป็นดาบสองคมอยู่นะ
อ่าครับผม
เขาก็จะไปตัดแล้วก็ margin ของคุณก็จะหายไป
แหมวันนี้เนื้อหอมขนาดนี้คุณต้องเลือกแล้วล่ะค่ะ
ครับผม
หมีปรุงคือผู้ประกอบการรายแรกของรายการที่ได้ข้อเสนอจาก shark ทั้ง ห้า ท่าน ด้วยเงินลงทุน ห้า ล้านบาทแลกกับหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่ขอ และมี shark จริงที่เสนอเพิ่มโบนัสให้อีก ห้าแสน บาท ผู้ประกอบการจะเลือก shark ท่านไหนไปฟังกันครับ
งั้นวันนี้ผมขอเลือก shark ที่อยู่ตรงหน้าผมเลยครับผม shark เต้ครับผม
เย้ เย้ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเชิญเลยครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวมีให้ร่วมมือกันครับ
ครับ เจอ shark ที่เขาสำเร็จมาตอกย้ำว่าสิ่งที่เราทำถูกทางแล้วผมดีใจมากครับจริงๆผมอยากจะให้รวมทุก shark เลยครับเพราะว่าชอบทุกท่านครับที่ผมเลือก shark เต้เพราะว่า แววตาและเขาเหมือนเขาชอบผัดกะเพราในของเรามาก
ได้แล้ว
สามผัด
ขอบคุณมากนะผัดอร่อยมากเลยไม่งั้นผมไม่ ไม่ลงทุนเนี่ยถ้าผัดไม่อร่อยขนาดนี้
ดีใจด้วยครับได้ good deal good deal
ชอบ มาก ว่าว่าแต่เขาจะมีซอสกะเพราให้พวกเรากลับบ้านไปคนละขวด
ก็ไปผัดคืนนี้
เดี๋ยวจะขอสักขวดหนึ่ง